สบายดีสบายดีและสวัสดีบรรดาพ่อแม่พี่น้องม้สูุสุสนนะกคนเนาะกะตอนนี้เฮากำลังสิไปเ่ยจะเอาน้องเมจิไปกวดน้องพี่นออ้องเออแล้วก็เฮากะที่ไปแวเอาเครื่องของลูกสาวน้ำเนาะพอดออีทางลูกสาวเนาะออกตุ้มพี่น้องออกตุ้มนี่ออกมาโดนแล้วแหละเนาะออกตุ้มตามตัมตวนี่นะพี่น้องนะตุม้ม แบบเป็นตุ้มแบบนี้แหละเแบบต็มตัวเลยนะเนาะก็เลยว่าสิพาไปให้ทันหมอเพิ่นเบิ่งให้เนาะกะความจริงเฮาก็บ่สิไปตั้งแต่เมื่อวานแหละและะ้วก็ฝนตกมืดมืเเดเดดนาะก็เลยว่าบ่ได้ไปแล้วก็มื้อนี้เนาะฝ่าแดดฝ่าแดดหน่อยนึงแล้วก็เลยว่าสิพาน้องเพิ่นไปกวดเนาะพี่น้องเนาะกะสิเป็นแนวใดก็บเกียมไปติดตามทํา้มทำพร้อมกันเนาะพี่น้องเนาะกะตอนนี้เฮาก็มาฮอดที่คลินิกเป็นที่ห่อหอยบ่ว่าเข้าไปทางในเฮาสิถ่ายได้ร์ลิ้วไดร์เนาะ ตอนนี้เขาก็พาลูกสาวเาเขาไปหาทางท่านหมอเพื่อเนเที่ยวบ้อยแล้วก็เพป็นกะให้คำแนะนำทุกอย่างเป็นเที่ยบบ้อยเลยนาะเพื่อนว่าเป็นไหมเด็กเล็กหน่อยเด็กขี้อย่างบ้าๆแบบแผลแผลแผลพุ่งชักผ่าเนี่ยหนักเลยของผชักฟอกแบบสัพพานะแผลแฟบน้อภาษาบ้านเราคือแบบมันเด็กน้อยเวล่ละ คิวคิวคิวชื I mean. okay. ่อว right ่านั่นคิวออนอ่ะแล้วก็มันมักรันขายเครื่องไม่ดีนะนี่ก่อาเอาเครื่องหลายล้านอย่างเนาะให้เป็นแนวน้ำดีนะพี่น้องเนาะกัเดี๋ยวเ้วจะมีเดี๋ยวให้เมือมาเวเอาเครื่องเนาะเอาเป็นชุดวันนอนห้องหรูนาะเพราะว่าเขายังไม่ได้ไม่มีชุดวันนอนห้องหรูเคื่อเพราะว่าตอนนั้นเขาอิสระแล้วเออเดี๋ยวเขาเกี่ยวไปเบิ้งพร้อมๆกันนะพี่น้องนะ โอเคเนาะแม่พี่น้องเด้อนี่เฮาก็มา่อดาบ่อนั่นฝากเครื่องครับเขาเจ้าเขาเอิ้นว่าจังว่าคนสงคนสงคนสงครับฝากเครื่องหั่นเลยเนาะเดี๋ยวให้อันพอเพิ่นเข้าไปเอาเนาะเฮาอยู่นอกาโอเคเนาะพอแ่น้องเพิ่นก็ได้มาแล้วเนาะเครื่องฝากของฝากที่เฮาสั่งเนาะแม่น้องเดี๋ยวเฮาเป็นจะไดสิงามบ่หรือว่าน้องมิอีนอนได้บ่นี่เฮามาเบิ่งเฮือนเนาะแม่พี่น้อง ใอ้เมือกกออ่อกี้ก้องเฮือนนะฮะก็ออยังไ่เห็นตัวจริง,อองเลยนาะเห็นแต่ยุ่งหัวพอแน้วเขาจะเอาลงเนาะโอเคดิสโก้ไปคนกระหลือมีอะไรย้อยมาแล้วเนาะ้อพี่น้องตอนนี้เขากับมาฮอดเฮือนเป็นที่ฮัฟฮอยแล้วเนาะนี่ได้เครื่องมากเกินไล่เติมพี่น้องตัวนี้นี่เป็นอ่าเป็นยาเป็นไม่ยังเนาะทางหลัทางหมอจะเอาใหา้ เพิงใส่ข้องินนองมีน่านหอเบิ้ลก็ไดบเบิ้ลก็ได้กะนีนะมียามีแม่ยา่าแล้วก็ตอนนี้เป็นอันยาสักขาเด็กน้งเหนยาสักขาเด็กพอผ่านมาเฮากะบุมีความงู้งมะน้องก็เลยว่าใส่แฟบใส่ผงซับฟองซับออกซับเคลื่อ่เขาจแบบ เพิ่นเลี้ยงลุงทั่วไปเพิ่นเหล่าก็ใส่ใส่ทกทีเลยเนีอยู่บ้านเท้าเพิ่นก็เพ็ดแบบนั่นน่ะก็เลยว่าอ่าเพ็ดตามเพิ่นแล้วก็พอดีเนาะลูกเพิ่นก็ตุ้มกล้าไปหาท่านหมอเพิ่นก็ใหายข้ามปรึกษาใหายข้ามแนะนำเป็นอย่างดีนะเพิ่นบอกว่าอ่าส่วนหนึ่งคือแพ้อ่าผงซักฟอกก็จะเพราะว่าผิวเล็กน้อยนี่ยังอ่อนอ่าบอบบางเนาะเพิ่นก็เลยให้ตัวนี้มาใส่หอมแหนมสิกินเลยพี่น้องะดีนี่เองนะ นี้ดูอันนี้มันยาสะพมนะพอว่าหน้องมันเขาจะว่าเหตุใดพมลุกน้ำัชมพหน้องมีเจียนหัวลานพ่อเรวเอาเลยเอานนี้มาฉาบเข้าเป็นน้ำเป็นแชมพูได้บ้างไหม้นาะแล้วมียาโขกยาลดไข้ยาได้ทำไมเนาะเป็นเราะถือยาสมัยประจําบันเนาะตอนนี้ลูกสา้าก็เด็กยุก็พอจะเห็นนองคนกิแม่เอาแม่เอาเนาะพอแม่รักมาใช้ก็ดีกินนี่ อุ้มแล้วไม่อยู่ให้กันเลยว่าให้แม่เอาแล้วก็เอากลมาทายคิดนันตัวนี้เป็นอ่า,นนอาชิดนะว่านอนชิโนนนะคิดว่าชิบบบบอกนะว่ามันยังได้เอาไปเอามาลืมพี่น้อง <c oughs> ลืม,ลมเพอบอกไปก่อนเนะาะ <c oughs> กันเลยอ่ะเลยตามเลยนั่นบ่ได้เซาไพบรรดาพวัแม่พี่น้องเรื่องนั้นตาจินออเสียนนักเอยแดงบ่านอนเป็นตะแคงไฟหนอนมีบุ้งในหูแล้ว สั่งไปะหนึ่ทีตราหนิขนาดไพี่น้อยลูกเ่ยแกะเเด็กอันนี้่ชิกินของลูกไปติ๊กติ๊กเแ่ตัวอัดเอ้ยมันดอกอันสันได้ไหไม่โหแล้วไ บนนอนเกาก็คือเป็นโตที่ท้ายเห็ก็บรรดารอแมพี่น้องเบิ้งทั้แล้วเนาะอู้อันนี้พอชานให้อะตะวันนอนบ่ได้เนาะก็เลยละอันนี้เป็นบนนอนนะอันนี้ขอ,อ,อ,องของของแต่อ,อ,อ,อสั่งตัวนี้มาอ้ขัดขนาดหน<อ>นใหญ่ดี้ยเยลชิปูเลยก็ล่องอันนองมนนอนให้เบิง้งมาเมันขักช้ำแดงอ้วววสันวววววสวนนวว มันบ่จังเนาะโอ้คือกันอ่าแม่จับบ่สัตว์สพอตอนนี้น่ะจะนอนได้อยู่นะพี่น้องเนาะตัวนี้นี่นอนได้ดาเนนดาอันนี้ดานีก็นอนได้ดานีก็นอนได้ดาเดียวตทางเ้าอได้อืมนอนได้ดาพี่นกว่นะีอันบ่นอนแล้วก็ มีฮอนมอนกอดพี่น้องมอนกอดชองอันนี้อมอนมันงงเลยะเลือมาเป็นสิช่งเ้านเดี๋ยวฮหปูแล้วนองมานอนให้นนะน่าจะเข่ากันดีสุดพี่น้องเออสห้าพี่น้องออกยนี่แหละเราเหนเนาะบเคยใช้ของนี้ที่พี่น้องเนาะนุ่มๆพี่น้อง สี่รัก America, สบายดีนอ,อ,อนอนุน่มๆแบบ bon แบบเ,เออเป็นบอลนอนแบบน,นี้เข้าใจว่าอันแบบซักแบบใช้ตู้ซักผ้าได้นี่มัแต่บออันเสียทรงแบบ่ลเสียอะไรทำไมสิเนี่ยมันจะยังดึงดึงดึงอยู่มั้ก็ <laughs> <laughs> บอลฝันทำให้ตู้ซักผ้าชุดทัก ว่าไปน,นีนนะก็ว่าตามข้อเจอว่าวนแล้เพื่อนอุ้ยอันน่ะต้องการช่างซื้อไปหลูร่างผู้อีกผ้ากเอาไปได้ทีนะว้าวยากอ่ะเอาลูกมันนอนไปเดียวิเอาลูกมันนอนเนาะลองเบิรงกท่นอนมันจะเปลี่ยนยังไงโอ้ยง่ได้ง่อ่ะอ้ะบนนั้นเลยบ้างข้อเจอว่านอนช่องดันเออถ้ามานอนได้เนาะจะเหนื่อยเนาะไม่เหนี่เนาะนอนสีใดเนาะมาแล้วทีเนาะ Mình thang lợi đi. Oh ho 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 đây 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 đây, ê thả ho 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 nè, ho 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 mình ho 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 มว่าตัวนี้น้อนแล้วว่าจะเอาตัวนี้มาให้อันนั้นนอนเผื่อว่าจะน้อยอ่ะกันบบออกมานี่ยย,ยืดขากายน,นี่คือนเขาไปเนะาะเพราะว่าเขาจ่ออันเขี้นขนาดก็ใช้ก็เป็นเก้าสิบคูณหกสิบนี่เนา่ะเือว่จะหมักแลยิ้มนี่เอ้าลูกกดกดกดนี่ยิ้มเห็นอ่ะดีใจเดี๋ยววันนอนใหม <c oughs> เอ้ากดได้ลูก นี่นิ่มพี่น้าเข้ามาลูกหน่มนะอากอดนี่นอกดอดกอดเข้าเซวาเข้าเซวานี่นะเข่ายักสันไิดหนึ่งเนาะเก่าซิปด้วยเนาะแบงนี้เนาะลุงเงาเนี่เก่าซิปท้าว่ามอนนี่เป็นมอนน่อยกะหนาจะ อนอนได้เนาะพี่น้องเนาะนอนได้สบายแต่ว่าตัวนี้หมอนมันค่อ,ขอ,ของงนข้างใหญ่ก็เลยว่าเต็มเนาะนี่ขานี่ยเรือพี่น้องเดี๋ยวเดี๋นอ้องเอามา,าง่ายเพียงนะบบตัวนี้ก็นอนได้ย่์สบายยังนะ่ะหาวฮดขานี่ยเดย์เนาะเยียดขาแบบนี้นี่เรือนี่มาพี่น้อง <c oughs> นี่ไดิกลิ้มเดี๋ยวนี้เริ่มไปยิ้มเลิมพี่น้องด้ง สบายดีนะทายสบายดีมมพ่อแม่พี่น้องฮัลโหลสบายดีพ่อแม่มพี่น้องเอ้าโอเคยิ้มดีใจดีใจโอเคท่านพี่น้องนะกะชำรับคลิปนี้กะซีบูมีอย่างไรไว้พบกันไหมในคลิปต่อไปนะเชิญว่าจะเป็นคลิปใดก็ฝากติดตามให้กำลังใจกันคือเกาวชหรับคลิปนี้ขอกาวคำว่าสบายดี